สวัสดีครับ มื้อนี้ออกมาไฮ่มานามาเบิ่งนาครับ หลังจากที่พายุเข้ามา เรียบร้อยดีครับ ต้นข้าวล้มระเนระนาดเลย น้ำก็หลาย จมน้ำอีกต่างหากครับ ค่าใช้จ่ายก็สูง ไหนจะค่าปั่น ไหนจะค่าไถ ไหนจะค่าเกี่ยว โอ้ย ไหนจะค่าปุ๋ยอีก นี่แหละครับ ชีวิตชาวนาเฮา พอเกี่ยวไปแล้วเอาไปขายก็โดนกดราคาอีกครับ ลงทุนก็สูง แถมกำหนดราคาเองบ่ได้ โอ้ย ลืมตาอ้าปากบ่ได้เลยแบบนี้ครับ เบิ่งครับ เกี่ยวจั่งใดล่ะน้อบัดนี้ครับ น้ำก็หลาย ข้าวก็ล้มบัดนี้ เกี่ยวไปก็สิได้เป็นข้าวเปียกแหล้วครับ อู้ ปีนี้แย่ๆ ครับ เฮ็ดนา ต้นทุนก็สูง พอเป็นข้าวมาแล้วก็โดนกดราคาอีก กำหนดราคาเองบ่ได้ ชาวไร่ชาวนาเฮา เบิ่งครับ จะเฮ็ดดีไปปานใดก็มาเสียตอนสุดท้ายครับ